นี่ครับ โอ้ แมปประเทศไทยครับ อยุธยาฮะ สวยไหมทุกคน สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ถ่ายในเกม Overwatch 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะตามชื่อคลิปเลยมาเล่น map ประเทศไทยกันนะบางคนอาจจะไม่ทราบครับว่า Overwatch 2 เนี่ยมี map ประเทศไทยด้วย ซึ่งปกติเราอาจจะไม่ได้เห็นกันในด่านธรรมดา เพราะว่า map ประเทศไทยเนี่ยหรือว่า map อยุธยานะ จะมีแค่ในส่วนของโหมด Competitive นะไม่ใช่ Competitive อะขอแค่เป็นโหมด Capture the Flag จะมีแค่โหมดนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มี Competitive แล้วก็สามารถลองกดค้นหาแล้วเผื่อเจอกันได้นะครับผมสำหรับ map ประเทศไทยเอาโอเค วันนี้ก็เล่นเรียบร้อยไปเจอกันในส่วนของ map ประเทศไทยครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ เจอด่านประเทศไทยแล้วในที่สุด โอเค มาครับ Welcome to อยุธยาครับผมนะก็เป็นด่านประเทศไทยเลยนะชื่อขนาดนี้นะครับไม่ได้โลโก้ธงประเทศด้านขวาล่างเลย โอเค มาเล่นอะไรดี ก็ถ้าเล่นตามเดิมก็ลูซิโอ Roadhog เนาะเพราะว่าโหมด Capture the Flag มันก็จะเล่นตัวพวกนี้อยู่แล้วล่ะหลักๆนะครับไม่ค่อยมีตัวอื่นเนาะ Roadhog แล้วก็ตัวอื่นเอามาแบบ support นะครับ Junker Queen ก็ได้นะ เอามา boost อะไรอย่างงี้นะ Sigma Moira ก็โอเค ได้แหละ ได้ก็คือได้ครับ <laughs> มาก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่อยู่เฉพาะในโหมด Capture the Flag เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากเล่นอยากเจอก็ กดให้เจอฮะทุกคน <laughs> นี่ครับ โอ้ แมปประเทศไทยครับ อยุธยาฮะ สวยไหมทุกคน ดูดีจัดๆว้าว มา ผมพร้อมลุยนะครับ พร้อมลุย พร้อมลุย ยามิไลท์แอปไลท์ gen ใหม่ที่จะทำให้คุณเพลินได้ทุกวัน เพลินไปกับฟังก์ชันสุดว้าวและ VJ หลากหลายสไตล์สุดน่ารักครับ สามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับ ผ่านทาง App Store และ Google Play ครับ และสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Yami Life Thailand ครับ โอเค เราจะต้องไปกับเพื่อนเนาะ ซึ่งโหมดนี้ผมบอกครับบางทีอาจจะหัวร้อนก็ได้นะ ถ้าเกิดเราเจอคนเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะครับ <laughs> คือไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่โหมดที่ว่าต้องสู้อย่างเดียวอ่ะจะต้องแบบเก็บธงเป็นหลักด้วยฮะแต่ก็ต้องจัดการศัตรูด้วยนะไม่ใช่ว่าเก็บธงวิ่งเก็บธงอย่างเดียวไม่สนใจศัตรูก็ไม่ใช่นะ แล้วก็ skill ก็ห้ามใช้นะครับผมก็ทำให้รู้แล้วว่าใช้ไปแล้ว โอเคโอ้แล้วเพื่อนเราไปเลยเหรอโอ้ย ไม่ได้ด้วยว่ะแล้วผมทุบ boost heal ทำไมเนี่ย โทษโทษโทษ ยิงก่อน เฮ้ยมันไปเอาแฮมมอนไปเอาเรื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะ มันไปเอา ไม่น่าฆ่าได้ไหม ไม่ ยิงไปเอาให้ตาย โอเค ผมเดินไปเอาได้ไหม น่าได้อยู่นะ มันกำลังยึดมันกำลังยึด ยึดไปเลยเพื่อนนั่นแหละ ยึดไปเลยเพื่อนโอเคคุ้มกันด้วยโอ้โจหัวจ้าฮ่าฮ่าลงล่างเก็บฮิวก่อนเก็บฮิวก่อนสมมติกด skill ไม่ได้ใช่ไหม โอเค โอ้ boost ต้อง boost ต้อง heal โอ้ heal ตัวเองได้นี่หว่า คือห้ามใช้ skill ที่แบบวิ่งอ่ะโอเคแปลว่าฮิวตัวเองได้ฮะ มา ayutthaya อยุธยา เพื่อเราเก็บต่อเพื่อเราเก็บต่อซิกมามี skill ได้อยู่ เรากำลังเดินไปแต่แบบมันสวยจริงๆนะ โอเค โอเคโอเค มาแล้วโอ้โหแสงนี่นะอยุธยาแถวไหนฮะเป็นงี้ <laughs> อนาคตอนาคต คือต้องเป็นผมไว้ที่เก็บเว้ยแล้วลูซิโอคอยบูทให้ผมไป กูมากก่อนดีกว่ากูมากก่อน ต้องกูมากก่อน เพื่อนเอาไรฮาร์ดมา ก็ได้อยู่ คิริโกะ อุ้ยไม่เอา วัดกันเลยเพื่อนวัดกันเลยนั่นแหละ นั่นแหละสวยมาก ปลาไหลมอเลโอ้โหสวย อัดออกไปเลยครับ ตายหนึ่งก่อน ยิงออกไปฮะอย่าให้ตายก่อนให้ตายก่อน ไม่ตายด้วย ตาย จะตายนะ ไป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  ลูโซ่ห้ามไต่อะไต่ไม่ได้นะลูโซ่ไต่ไม่ได้ไต่คือ ไอ้นี่เลยนะ โอ้ยมันไปตามเพื่อนเรา ยิงก่อน โอเค ได้อยู่ เพื่อนธงร่วงเก็บธงก่อนโอเคไปไป ห้ามไต่นะเพื่อนแล้วจะแดดทำไมมันแดดไม่ได้เพื่อน โอเค เก็บแป๊บนึง โอเคได้ละ โอเคเพื่อนบูทเพื่อนแล้วนั่นแหละบูทเนี่ยมันต้องอย่างนี้ฮะก็ต้องทำใจทุกคนนะใครสายโซโล่อาจจะหัวร้อนหน่อย <laughs> แต่อย่างเนี่ยอย่างเอาตัว damage มาก็จะมีตรงนี้ฮะมันจะดีที่ว่าทำ damage ได้แรงอะไรอย่างงี้นะนั่นคือข้อดีที่สุดละ เฮ้ยมันเอา ไม่โดน ธงร่วงว่าธงร่วงนะฝั่งนู้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หยิบธงแล้วก็โดดใหญ่เลย ผมก็เป็นฮะ ห้ามไต่ห้ามไต่ ห้ามไต่ห้ามไต่โอเคเพื่อนเรายึด คุ้มกันเพื่อนนะคุ้มกันเพื่อนเดินไปเลยเพื่อนเดินค่อยเดินไปค่อยเดินไป ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมัน ไม่ต้องสนใจมันโอเคสวยสองละสองแต้มละ โอเคให้เพื่อนเนี่ยถ้าเกิดเราเจอคนเล่นเป็นมันก็จะแบบนี้ละ อะไรอะไร ตีมาเพื่อนตีมาสวยมาก จังแรดว่ะ โอเค อีโดก่อน ฮิวก่อนฮิวเอาฮิวฮิว ไม้ไล่ฮิวหน่อยขอบคุณครับ เรายึดอยู่แต่เราฮิวได้นะครับตัวที reload มา เป็นหนึ่งตัวที่ควรเล่นนะ <laughs> ไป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  ชนะแล้วว่ะ ไอเรียบร้อย จึ๊บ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 ยอดทันที <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน 3-0ครับกับแมปอยุธยา ดุเดือดเนี่ยมันต้องมีตัวนี้นะครับไม่มีนี่คือโอกาสชนะยากมากครับผมบอกเลย Play the game ครับ ไรฮาร์ดไรฮาร์ด อยากลุยกันต่อฮะก็เดี๋ยวเจอห้องอยุธยาเดี๋ยวจะมาเล่นกันต่อแล้วกันนะครับผมไปลุยครับลุยเนี่ยอย่างไรฮาร์ดนี่ก็โอเคนะแต่ว่านั่นแหละฮะมันก็เลือดเยอะอย่างเดียวนะ เล่นฮอกดีกว่า มาลุยกันต่อครับอยุธยาผมเล่นมาเยอะมากนะทุกคนผมเล่นมาประมาณ 6 7 8 เกม <laughs> ถึงจะมาเจออยุธยาครับโอเคมาลุยกันต่อกับ map เมืองไทยเนาะ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีก็โรดท็อก โอริสาโอริสาได้อยู่นะ ซัมบราเหรองั้นต้องลูซิโอล่ะอย่างงี้DPS เยอะไปไหมผมว่าควรจะแท้งอีกสักตัวหนึ่งอะ แท้งหรือ sup อะน่าจะดีกว่านะครับ โอเค let's go โอ้โหคิริโกะเลยเหรอคิริโกะเหรอ เฮ้ยเพื่อน <laughs> หยิบมาเหมือนจะเล่น comp แบบสู้กับคนเลย นะครับ โอเคเปลี่ยนเป็นลัมมาตาละ one more sub ไหม Wrecking Ball Wrecking Ball โอเคอยู่ อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เพราะว่าผมว่าหนูผีนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ Wrecking Ball นะครับว่าผมเจอหลายรอบแล้ว โอเค โอเคอย่างนี้ได้อยู่ เราก็ตามฮิวได้ฮะ let's go มาเลยเพื่อนบูสมา ปึ๊บ โอ้ หนูผีน่าจะเข้าได้เลยอ่ะ โอ้ผมต้องตามไปช่วยเพื่อนว่ะ มันก็เอาเราก็เอา โอ้ หนึ่งแล้วเพื่อนบูทก่อนนะบูทก่อนนะ แล้วเพื่อนเราอะไรวะน่ะทำอะไรวะน่ะเดี๋ยว มันไปแล้ว โอ้ลำบากอยู่นะรอบนี้ลำบากอยู่ เมื่อกี้เหมือนหนูเราไปนี่ปะ โอ้ไม่ไหว รู้สึกมันหนูเราจะเก็บปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ อะไรอะเปลี่ยนเป็นตัวเองเป็นบอลฮะซึ่งก็ผมเชื่อว่าหลายคนที่มาเล่นน่ะอาจจะไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามันไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะฮะ โอเคงั้นผมเอาอันนาแล้วกันครับไม่ไหวอ่ะเพราะว่าถ้าศัตรูแท้งเยอะจัดก็ต้องเอามาจัดการแท้งครับ ไม่งั้นไม่จบเชื่อผมเถอะ ห้ามฮิวไป โอ้ เออ หลับไปตัวหนึ่ง แล้วไปชุบไปทำไมเนี่ยผมโอเค เพื่อน <laughs> เพื่อนคิดว่าเพื่อนบิงแล้วเพื่อนจะเอามาได้ใช่ไหมผมเชื่อว่าหลายคนเป็นฮะ เชื่อผมอันนี้คือผมเอามาเพื่อสู้พวกตัวฮิวเลย Don't use skill bro จะตายจะตาย ตาย เจ้ย ลามาตา ปาไม่ไป บูทไม่โดน บูทใครสักคนหนึ่งตอนเนี้ยต้องบูทละโอเค ไปเลยเพื่อนไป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 ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไปเลยเพื่อนลุยลุยลุย หลับไปแล้วหลับไปแล้ว เผาบอมใส่1-1ฮะรอบนี้น่าสูสีอยู่ฮะ ก็ต้องทำความเข้าใจทุกคนต้องแบบค่อยๆปรับตัวกันไปซึ่งจริงๆอะลูโซก็ได้ครับแต่ว่านั่นแหละมันจังหวะมันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเอาตัวรอดลำบากแล้วก็ damage ไม่พอด้วยฮะถ้าเกิดหยิบลูซิโอมานะดังนั้นก็ต้องหยิบในส่วนของอันนามาฮะไม่งั้นก็ damage ไม่พอจริง แหมถ้าบ้านเรานี่บ้านเมืองสวยอย่างเงี้ยโหบอกเลยว่า อนาคตจัดจริงๆอันนี้ก็เป็น map ไทย map แรกแล้วเนาะ ใช่ไหม หลายคนน่าภูมิใจฮะว่าอย่างน้อยก็มี map ประเทศไทยนะครับ รอก่อนนะเรารอก่อนเลยให้มีเวลา5 นาทีครับไม่ต้องรีบ โอเค หยิบโซเจอร์เหรอ เซนเหรออ๋อนึกว่าเซน มีตัวขึ้นมา โอเค ตาย ระเบิดตัวเองด้วยไงล่ะ ผมเสีย Hammer Down มากเลยถ้าจะ Hammer Down บ้างอย่างเงี้ย ปลาไหลมอเลไปหนึ่งที ห้ามฮิวไปสวย โอเคฮะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องดึงกลับอ่ะมันแค่นี้เอง เพื่อเราไปสู้อยู่เราก็ไปถ่วงเวลา ขอแม่นๆเพื่อนขอแม่นๆ โอเคอ๋อเอามาฮิวเอามาฮิว สวย การตเซิร์กลงไปก่อน โอ้โหโดนผมโดนแล้วเนี่ยเอ้ยผมฆ่าใครตายไปด้วยเมื่อกี้ เพื่อนนายวิ่งไม่ได้เพื่อนนั่นแหละนายวิ่งไม่ได้อย่าตกอย่าตก ตามฮิวตามฮิวสวยมากนั่นแหละครับต้องเล่นอย่างนั้น คือต้องให้เพื่อนเดินมาอย่างเดียวอ่ะแล้วผมไปไม่ถึงได้อยู่จังควีน บูสปีด ได้อยู่ อะไร มันไปแล้วโอ้โหไปอย่างไวโอ้โหไม่ไหวผมจะตายเอา อ๋อเอ้ย อ๋อเมื่อกี้มันไต่เมื่อกี้มันไต่มันเลยไม่ได้ไปใช่ไหม ยังไม่ได้นี่หว่า ยังไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหเศร้าเลย ผมเมื่อกี้เพื่อน skill แน่เลย มันเลยตกโอ้เศร้าเศร้า ไปใหม่เพื่อนไปใหม่ไปใหม่ ไปแล้วเพื่อน match point ละ หลับด้วยฮะ ก็อดยูไหมเพื่อนก็อดยูไม่มี อ่ะโอเคยิงธรรมดาไปเลยเพื่อนห้ามวิ่งเพื่อนห้ามวิ่งนั่นแหละสวย เดินไปอยู่ทีมแล้วเพื่อนกดวิ่งไง ผมพิวอย่างเดียวตอนนี้ หลับไปหนึ่งตัวแล้วโอ้โหโดน เพื่อนมันวิ่งอ่ะ <laughs> นี่แหละครับเป็นหนึ่งสิ่งที่บอกว่า โหมดนี้หัวร้อน
Hey, soldier, can you understand that you cannot use your movement abilities?
เห็นไหมเพื่อนมาแล้วเห็นนะบอกว่าห้ามใช้ครับใช้ไม่ได้ครับใช้แล้วมันหลุดเลย โซเจอร์น่าจะแพ้นะรอบนี้คิดว่า ถ้ายึดธงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะไม่ทัน Tactical Visor มา ไม่น่ามีประโยชน์อ่ะมันไปแล้ว โอ้ไปแล้วทุกคน ฆ่าได้ก็เท่านั้นแหละฮะ แพ้ทุกคนครับ <laughs> เนี่ยมันเป็นอีกสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจกันนะครับว่ามันทำไม่ได้นะซึ่งผมก็โอเค ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเราโซโล่แล้วก็เจออะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วแต่ก็มาเล่นในส่วนของ map อยุธยานะครับผมชิวๆกันไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับผมก็ถือว่าสนุกสนานกันไปครับกับ map อยุธยาหรือว่า map ของประเทศไทยนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่สวยดีแต่ว่ามีให้เล่นแค่ในส่วนของโหมดอันนี้เท่านั้นนะครับโหมดในส่วนของ Capture the Flag เท่านั้นนะโหมดอื่นไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นก็ ไปสุ่มกันนะครับกว่าจะได้เจอเหมือนกัน <laughs> ใครเจอก็อ่ะลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูว่า map ประเทศไทยสวยไหมนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันเท่าเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ที่ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงครับ สวัสดีครับ